สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า มื้อนี้สิมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังเด้อจ้า ในเรื่องวิธีดูแลลูกหมูรักษาลูกหมูท้องเสียเนาะจ้ะพี่น้องหรือว่าถ่ายเหลวสิมีสองแบบสองรุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง คือลูกหมูรุ่นแรกเกิดกับรุ่นหย่านมเนาะจ้ะพี่น้อง
คลิปนี้สิมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังเรื่องวิธีการรักษาลูกหมูท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิมาถ่ายคลิปแล้วก็สิเว้าคุยให้พี่น้องฟังแต่ว่าฝนก็ตกดีดีจ้ะอยู่บ้านสวนฟาร์มหมู นี่ก็ยังฝนตกรินแยะๆอยู่พี่น้อง ตกมา2มื้อละ ถ่ายคลิปว่าสิเฮ็ดลงให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ถ่าย ฝนก็ตกไฟก็ดับคลื่นเน็ตก็บ่มีจ้ะพี่น้อง นี่ก็ยังฝนตกรินแยะๆอยู่นี่สิเอาอาหารไปให้หมูน้อยก่อนเดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดให้หมูกินเนาะจ้ะสำหรับรักษาลูกหมูถ่ายเหลวเนาะจ้ะยาที่ใช้รักษาเนาะจ้ะพี่น้องรักษาลูกหมูท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลวที่บ้านสวนฟาร์มหมูใช้เป็นประจำเนาะจ้ะพี่น้องก็คือกล้วยน้ำว้าดิบเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ใบบักสีดาหรือว่าใบฝรั่งนี่เนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะพี่น้องต้นบักสีดาหรือว่าต้นฝรั่งข้อยก็มีอยู่นี่2ต้นปลูกไว้ก็ได้กินลูกกินหน่วยมันแหน่แล้วก็มีประโยชน์สำหรับหมูเวลาหมูท้องเสียเนาะจ้ะพี่น้องหรือว่าลูกหมูน้อยถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่เราก็เดี๋ยวยอดมันนี่เราก็เด็ดเอาจั่งซี้มื้อนี้จะมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังแล้วก็ถ่ายคลิปแบบฝนตกรินนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอาผ้ากะแยงลงไว้กันลมกันฝนน่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันมีลมฝนละอองฝนก็สาดนะจ้ะพี่น้องอากาศมันเย็นเอาลงแบบนี้ลูกหมูน้อยก็นอนดีดีหมูใหญ่ก็นอนดีดีจ้ะพี่น้องอากาศมันเย็นบาดนี้เราสิมาเว้าถึงวิธีการรักษาเนาะจ้ะพี่น้องว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดในการรักษาลูกหมูรุ่นแรกเกิดเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูแรกเกิดเนาะจ้ะพี่น้อง ลูกหมูแรกเกิดที่กินอาหารบ่ทันเป็นเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็สิให้แม่เพิ่นกินแทนเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่เพิ่นกินลงไปแล้วก็สิได้เอาไปให้ลูกกินผ่านทางน้ำนมเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือไอ้กล้วยน้ำว้าดิบนะจ้ะพี่น้อง อาจจะเอาให้กินเลยก็ได้จ้ะพี่น้อง เอาถิ่มลงในคอกให้เพิ่นกินเลย ครั้งละ 3-4 หน่วยเนาะจ้ะพี่น้อง ไอ้ตอนเช้ากับตอนแลง แล้วก็ถ้าเป็นใบบักสีดานี่ก็ 1 กำมือเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าตอนแลงคือกันเนาะจ้ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อีกวิธีหนึ่งก็คือการหั่นเนาะจ้ะ หั่นกล้วยน้ำว้าดิบนี่ ผสมกับอาหารให้แม่หมูกินก็ได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าใบบักสีดา หั่นคือเราหั่นผักนี่นะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาผสมกับอาหารให้แม่เพิ่นกินเนาะจ้ะ ตอนเช้าตอนแลง อาจจะให้กินกล้วยน้ำว้าก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าใบบักสีดาก็ได้เนาะจ้ะ แล้วแต่พี่น้องสิหาได้ คือมันมีสองอย่างนี้จ้ะ และใช้รักษาไอ้ลูกหมูถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่นี่หั้นก็บ่มีลูกหมูถ่ายเหลวดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยากเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ เพื่อพี่น้องผู้กำลังประสบปัญหาลูกหมูถ่ายเหลว อยากสินำไปลองไปเฮ็ดให้ลูกหมูกินเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นลูกหมูที่เพิ่นกินอาหารบ่ทันได้ ก็ให้แม่เพิ่นกินแทน คือเว้าให้พี่น้องฟังหั้นล่ะ บัดนี้สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ที่กินอาหารเป็นเนาะจ้ะ ก็มีวิธีเฮ็ดให้กินคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านสวนฟาร์มหมูนี่ ลองเฮ็ดให้หมูกินแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นรุ่นแรกเกิดกินผ่านทางแม่เพิ่น หรือว่าลูกหมูรุ่นหย่านมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้กินแล้วจัก 3-4 มื้อนี่ อาการถ่ายเหลวของลูกหมูก็หายไปเนาะจ้ะพี่น้อง ก็กลับมาถ่ายปกติดีเนาะจ้ะ ก็เลยอยากเฮ็ดคลิปตัวนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ บัดนี้สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิใช้วิธีในการหั่นเนาะจ้ะ กล้วยน้ำว้านี่ก็ต้องหั่นให้มันละเอียดเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าใบบักสีดานี่ก็หั่นซอยแบบคือเราซอยผักหอมใส่ลาบจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บัดนี้กล้วยน้ำว้านี่เราก็หั่นละเอียดแหน่แบบเป็นลูกเต๋าเลยนะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เวลาผสมอาหารให้เพิ่นกินนี่ คือบ่ใส่รำนะจ้ะพี่น้อง ใส่แต่อาหารเม็ดแช่เหลว เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันจะมีรสฝาดเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ใบบักสีดานี่มันก็สิมีรสเฟื่อนๆเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยผสมแต่หัวอาหารแช่เหลวให้เพิ่นกินซะก่อน ช่วง 2-3 มื้อที่เพิ่นถ่ายเหลวนี่เนาะจ้ะพี่น้อง กินไปจัก 3 มื้อนี่ อาการถ่ายเหลวเพิ่นก็จะหายไปเนาะจ้ะพี่น้อง กลับมาขี้เป็นก้อนคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าช่วงที่ให้ยาเพิ่นนี่คือบ่ใส่รำเนาะจ้ะ ใส่ตั้งแต่อาหารเม็ดแช่เหลว กล้วยก็สับให้มันละเอียด อันใบบักสีดานี่ก็ให้ซอยให้มันมุ่นๆนะจ้ะพี่น้อง ก็จะแม่นเพิ่นฮ้อง จักเพิ่นฮ้องอิหยังก็ได้ก็เห็นหน้าบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ฮ้องสิกินอย่างเดียวกินไปแล้วบางเช้านี่ เว้าคุยหยังก็บ่ได้ยินกันเลยได้ยินแต่เสียงเพิ่นฮ้องนี่ โพดแต่หมูน้อยซุมนี่เฮ้อ ฮ้องกินอย่างเดียวว่าแต่เห็นเจ้าของนี่บ่ได้เลยสิกินอย่างเดียวให้กินกินได้อยู่เบิดมื้อเด้อพี่น้องนี่ กินเก่งๆตัวนี้ ฮ้องอย่างเดียว เว้าคุยหยังกับเพิ่นก็บ่ได้ยินได้ยินแต่เสียงฮ้อง สำหรับปริมาณที่สิใช้รักษาลูกหมูเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านมแล้วเนาะจ้ะพี่น้องลูกหมูน้อย1ตัวนี่เนาะจ้ะพี่น้องเฮาสิใช้กล้วยน้ำว้า1ลูกเนาะจ้ะพี่น้องหั่นละเอียดผสมกับอาหารเม็ดแช่เหลวให้เพิ่นกินถ้าเป็นใบบักซีดาก็ประมาณ5ยอดของ5ยอดบักซีดานะจ้ะพี่น้อง5ยอดใบบักซีดานั่น เฮาไปเก็บมานั่น5ยอดเอามาซอยคือเฮาซอยผักหอมนี่จ้ะพี่น้องผสมอาหารเม็ดแช่เหลวให้เพิ่นกินเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับลูกหมู1ตัวถ้าพี่น้องมีลูกหมูจักโต4โต5โตก็ใส่ปริมาณเพิ่มขึ้นตามส่วนเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูรุ่นแรกเกิดเนาะจ้ะพี่น้องกินบ่ทันเป็นแม่กินแทนนี่เฮาก็สิให้แม่เพิ่นกินกล้วยน้ำว้า3-4หน่วยเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ ยอด ใบบักซีดานี่เฮาให้เพิ่นกิน1กำมือเนาะจ้ะพี่น้องกินเช้ากินแลงคือกันเนาะจ้ะอยู่ประมาณ3มื้อถึง4มื้อเนาะจ้ะกินติดต่อกัน อาการถ่ายเหลวก็จะหายไปเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับวิธีป้องกันเนาะจ้ะพี่น้องถ้าฟาร์มหมูพี่น้องลูกหมูบ่ทันมีอาการ ท้องเสียหรือถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้องวิธีป้องกันก็คือใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าเนี่ยจ้ะพี่น้องต้นกล้วยสดของกล้วยน้ำว้านี่เอาให้ลูกหมูกิน มื้อละเทื่อก็ได้จ้ะพี่น้องกินเป็นประจำนะจ้ะพี่น้องเรื่องถ่ายเหลวและเรื่องท้องเสียนี่สิบ่เกิดขึ้นกับลูกหมูเลยนะจ้ะพี่น้องบัดนี้สำหรับลูกหมูรุ่นแรกเกิดถึง20กว่ามื้อที่กินอาหารบ่ทันเป็นนี่เฮาก็ให้แม่เพิ่นกินแทนเนาะจ้ะพี่น้องใบตองกล้วยสด แล้วก็ต้นกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะพี่น้องเอาให้แม่เพิ่นกินหมูแม่ลูกอ่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ลูกหมูน้อยนี่สิบ่มีอาการถ่ายเหลวเลยเนาะจ้ะเอาให้กินมื้อละเทื่อหรือว่ากินเช้ากินแลงก็ได้จ้ะแม่ลูกอ่อนนั่นดีต่อสุขภาพแม่แล้วก็ดีต่อสุขภาพลูกเนาะจ้ะพี่น้อง หั้นล่ะจ้ะพี่น้องคลิปนี้เว้าสู่พี่น้องฟัง สำหรับวิธีการรักษา ลูกหมูถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้องแบบ2รุ่นมีรุ่นแรกเกิดกับรุ่นหย่านมเพื่อพี่น้องอยากนำไปใช้สำหรับพี่น้องกำลังพ้อปัญหาลูกหมูถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นหย่านมนี่ถ้าหมูนี่ถ่ายเหลวนี่จ้ะพี่น้องก็สิเลี้ยงนานใหญ่เด้จ้ะพี่น้องถ้าทิ้มไว้เหิงๆนี่ก็อาจสิตายได้เนาะจ้ะพี่น้องสำหรับลูกหมูรุ่นหย่านม จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องลำไส้นำนั่นนะจ้ะพี่น้อง ให้กินกล้วยน้ำว้าดิบนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ให้กินไอ้ใบบักสีดา แล้วแต่พี่น้องสิหาได้สองอย่างนี่จ้ะ บ้านสวนฟาร์มหมูใช้รักษาหมูถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนหมูแรกเกิดเนาะจ้ะ เฮาก็ให้กินผ่านแม่เพิ่น คือให้แม่เพิ่นกินแทน เพื่อสิได้ไปรักษาลูกเพิ่น โดยที่ลูกได้กินน้ำนมนำแม่เนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับวิธีการเฮ็ดให้กินก็คือเว้าสู่พี่น้องฟังหั้นล่ะ เพื่อพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน อยากสินำไปเฮ็ดไปใช้เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าเฮาก็จั่งพ้อกันใหม่ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เนาะจ้ะพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบล เฮ็ดคลิปเรื่องการเฮ็ดการเกษตร เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน ให้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ แชร์ประสบการณ์ เพื่อพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันอยากสินำไปเฮ็ดไปใช้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องบ้านเฮาที่ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมาตลอด แล้วก็พี่น้องทาง สปป.ลาวเนาะจ้ะพี่น้อง ที่เบิ่งคลิปนำกันมาตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า